โอ้ เย็นละ เย็นแล้ว เย็นแล้ว ฮ่มแล้ว สวัสดีครับพี่น้องครับ สู่ผู้สู่คนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มอสกาฬสินธุ์แฟนเพจ หรือว่าเพจมอสกาฬสินธุ์นะครับผม
นนท์ CH นะครับผม
ตอนนี้เฮาก็เดินทางมา <laughs> ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาบ้านหยังกันเหรอ บ้านท่าคอยเนาะ แล้วพี่น้องเข้ามาในเพจผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ครับ เข้ามาในเพจผมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ย่างเอาครับพี่น้องครับ ย่างเอาครับพี่น้อง ว่าหันไลฟ์ในเฟซส่วนโตครับ บัดนี้ก็ยับมาไลฟ์ในเพจนะครับ โอ้ย เกิบก็สิขาดพี่น้องเอ้ย ย่างก็ยาก บ่ใส่ก็บ่ได้ครับ ย้านเหยียบหนาม เข้ามาแล้วครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ อันนี้เล่นน้ำครับ จะมายังครับ นี่เล่นน้ำตามๆ ครับพี่น้อง
เอ้ย มานี่ มานี่นะครับ
โอ้ เย็นครับพี่น้อง เย็นแล้ว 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 อยู่ในฮ่ม ท่วมโดนไปหามานี่กันนะ
โดนไป สัมภาษณ์ให้หัวหน้าสัมภาษณ์เลย
มานี่ มานี่เร็ว ป้าคนมาเป็นพันนี่แม่ ม่วนบ่เล่นน้ำ
ม่วน
จ้าเลย ม่วน นะครับผมพี่น้องเข้ามาแล้วในแฟนเพจมอสกาฬสินธุ์ครับ กดไลค์กดแชร์ครับผม แล้วก็ ม่วนไม่ยังระบาดนี้ อ้าว ไม่ยังอีกระบาดนี้ โดดตามราคามานี่ค่ะ เอาไปว่ามันอึ้งกันก็ได้ ไปเลยพี่น้อง มุดแล้วพี่น้อง โอ้ย ระวังตำตอแล้วล่ะเด้อ แชร์แล้วว่างั้น
ระวังลวดหนามนะ ขอหำขาดได้สีบ่ได้เด้อสู
โอ้ มาไหนพี่
นอนหลับไม่รู้เรื่อง
นี่แหละ นอนหลับเหรอ
เอาหลับอยู่ไหน
นอนเมื่อคืนไง
โอ้
ทำอะไรกันก็ไม่รู้
แน่ แชร์แล้วค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณคนที่แชร์กันแล้วกันเนาะ
ใช่
ครับผม
จะทำอะไร โอ้โห เดินเข้าเดินออก มันสวนสนาม
แชร์แล้วค่ะ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ลุยครับ ลุยพี่น้อง โอ้ ย่าง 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 เดินอย่างเดียวครับพี่น้องครับ เดินอย่าง โอ้ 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 โอ้
กระเดิก กระเดิก กระเดิก
โอ้ คือลึกไปหนาแต่ละหัวหน้า
เออ ตรงนี้ลึกเนาะ
ใช่พี่ ขนาดผมสูงแล้วเนี่ย
เปิดเบิ่งผู้สูง เบิ่งเฮาผู้เตี้ยดี
สิฮอดเอวแล้วพี่น้อง
สิฮอดเอวแล้ว
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับ คนละแชร์ครับ คนละแชร์ครับพี่น้องครับ คนละแชร์นะครับ บรรยากาศนะครับ บ้านพี่น้องทางจังหวัดขอนแก่นครับ ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผม แฮงย่างไปแฮงเลิกไปหนาพี่น้องเอ้ยนะครับ ฮอดพุ้นนะ พุ้นที่ฮอดเอวแล้วพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับ
โอ้
เปียกเลยนะครับ เปียกฮอดหำ
เปียกฮอดหำ อ่อนต้อน สุดจัดประหลัดบอกพี่น้องเอ้ยนะครับ สู้ๆ ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมกันแล้วกันครับพี่น้องครับ ไลฟ์เพจคนสิเบิ่งหน่อยแน่นะครับ ผมกราบฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็น แล้วก็ให้พี่น้องได้เข้ามาติดตามรับชมไลฟ์สดนะครับ โอ้ย พุ่นนะครับพี่น้อง ทุ่งนาท่วมเบิด ข่อยมาแต่โดนแล้วว่าซั่น เมื่อกี้นี่ผมไลฟ์อยู่ในเฟซส่วนตัวผมนะครับ วันนี้ผมก็เลย <coughs> มาไลฟ์อยู่ในเพจของผม จังใดนี่เปิดไป จังใดปิดไลฟ์ว่าหั่น อันมากลับมาไลฟ์ในเพจครับ กลับมาไลฟ์ในเพจ โอ้ย พี่น้อง สุดครับ สุด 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 โอ้ โอ้ เกือบกะสิขาด ย่างก็บ่ทันเพิ่นได้เลย ย่างเร็วโพด เดี๋ยวผมก็ขี่เรือ คนละแชร์นะครับพี่น้องเด้อนะครับ คนละแชร์ คนละแชร์ครับพี่น้อง ลุยน้ำลุยโคลน ลุยไปเรื่อยๆ ขอบคุณนะครับ 30 กว่าท่านนะครับผม โอ้ คนละแชร์ครับ คนละแชร์ครับ แชร์ลงกลุ่ม แชร์หยังก็แชร์ไปครับพี่น้อง ท่วมเบิดครับพี่น้อง เกือบกะ โอ้ย เกือบกะสิขาด สุดยอดอ้ายฮักครับผม นะครับ ย่างลุยน้ำมึงเนี่ย ย่างลงไปย่างเรื่อยๆ ครับพี่น้อง จังว่า โอ้ เสียงก็บ่มี เสียงเบิด <coughs> เสียงแหบเสียงแห้งเบิดพี่น้อง แม่เฮ็ดหยัง เก็บหอยบ่
เหี่ยวครับ
โอ้ เหี่ยว โอ้ เหี่ยวใส่น้ำดีกันก็ได้
หมักไว้กล้วยแล้วว่าลุงตู่ครับ
มันย่างยากนะมึงเนี่ย เกือบผู้ใดผู้นี่
เอ้า ได้เกือบให้มาสั่น
มือทั้งเรือเกือบขี้
มึงกูจนสิฮอดเอวแล้วมึง หนีมาไทยฮอดไสอยู่
ระวังเนี่ยไอ้หมอมันล้มนะครับผม
มึงกู นี่สิเปียกฮอดหัวเหรอ
ผมสูงร้อย โอ้ย พี่น้องขาข่อยไหม โอ้ย ตายแล้ว โอ้ มึงเนี่ย โอ้ คนละสีเลยพี่น้อง โอ้ย กูสูนเข้าไปเนาะ โอ้ ตาย เอาไปเนาะพี่น้อง ดำได้กับขาวได้ครับ แต่ว่าขันเงินเบิดนี่หาใส่ดอกเสียกิบดี แชร์แล้วครับ สู้ๆ ขอบคุณครับผม โอ้ แหล่เบิดขาข่อย เดี๋ยวมันก็ขาวขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ขาว
ท่วมถึงเลยพี่ ท่วม ท่วมหลายอยู่
สะพานนี่
แม่น
10 ล้อก็ผ่านบ่ได้
ผ่านบ่ได้เลี้ยว แต่รถทหารก็ผ่านบ่ได้ตอนนั้น
ตอนนี้เพิ่นก็มีการตัดน้ำตัดไฟครับพี่น้อง เอาส่ำนี้ละพี่น้องครับ โอ้ย นะครับ คนเบิ่งหน่อยโพด เอาแค่นี้ละพี่น้อง ปิดแฟนเพจกัน